สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปว่างๆยุคโควิด EP ที่ 4 นะครับ อยากรู้เป็นไงไปดูกันเลย ไป พี่อาร์ตเรื่องมุกพี่พอจะเล่นได้ไหม
โถโอ๊ตเอ้ยตลกเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยพี่ไฟมาหมดแล้ว
งั้นไหนลองเรื่องคำผวนอะลองไหมลองผวนกันสักนิดนึงสักบาร์สองบาร์แล้วมาดูกันว่าจะได้ไหม
นี่มึงท้าใครนี่ระดับพี่เลยนายน้อง
ยังมะม่วงอะ
ก็ม่วงมะไง
และลพบุรีอะ
โถง่ายไปป่ะก็ลีบุลบไง
และอย่างมะม่วงแช่อิ่มชุบน้ำตาลทรายเงี้ยชุบชุบชุบกินเข้าไปนะอิ่มท้องไหนจะพูดว่ายังไง
ทุยให้พ่อมึงมาหวนเถอะ
พี่อาร์ตแล้วพอหมัดมวยนี่พอจะได้ไหมเรานะฮะ
โถพี่นี่ก็เดินสายมาทั่วนะก็ ไม่น้อยหน้าไปก็ขายแล้ว
ถ้าขอลองนิดหน่อยนิดหน่อยนี่เป็นไรไหม
เฮ้ย อันตรายนะศิลปะ มันถึงก็ตายได้เลยนะ
ถ้าน้องเนี่ยเดินนะเตะป้องเนี่ยป้องเนี่ยปุ๊บไปเงี้ยนะเอา
ปั๊บเนี่ย รู้ไหมเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ยขาข้างเนี่ย
ทำไมยังไงเอายังไง
เนี่ยศอกเนี่ยปั้งเนี่ยปั้งเนี่ย ขานี่หักหมดแล้วกระดูกร้าวไปถึงเอวเลยเนี่ย
จบเลยทางนี้จบเลย
จบแล้วมึงตายแล้ว
ถ้าต่อยเนี่ยปล่อยปั้งเนี่ยต่อยไปนะอ่ะฮะ
ต่อยมาเนี่ยนะ เชื่อไหมเนี่ยข้างเนี่ยคางเนี่ยคางกด หมดเลยเนี่ยแขนในข้างเนี่ย
ล้าวหมดเลย
กระดูกร้าวแตกหมดแล้ว
ถ้าเกิดเดินในเข่าเนี่ยปั้งอ่ะ
ตายแล้ว เนี่ยจุดจบเลยนะจุดจบเลยนะถึงก็ตายเลยนะ
อ่ะฮะ อือฮึ มายังไง
หน้านี่หายหมดแล้วเนี่ยหายไปครึ่งเลยดู เป้งเขาเนี่ยหายไปทั้งแถบแล้วมึงตายแล้ว
ไม่มีใครต่อยพี่หรอกจริงเก่งขนาดเนี้ย ไปซะไปไปไหนก็ไป ยังรอยสักนี่พี่กลัวไหมพวกเข็มพวกอะไรนี่พี่กล้าสักไหมถามจริงฮะ
ถ้ามึงรู้ว่าพี่สักอะไรบ้างอะแล้วมึงจะหนาวบอกเลย
พี่สักอะไรมั่งพี่บอกมาสิ
แขนขวาเนี่ยสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายเนี่ยสักชาติราชสีห์ ขาขวาเนี่ยหมึกสักพยัคฆ์ชีขาซ้ายเนี่ยกูสักหมีมีกำลัง
ไหนว่ารอยสักพี่
มึงไม่เห็นหรอก กูสักน้ำมัน กูสักน้ำมัน